กิจกรรมนำเอา ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มไปมอบให้กับ ผู้ที่ประสบ
สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก
อุทกภัยในจังหวัดเชียงราย
ผู้นิยมพระเครื่องและเครื่องรางของขลังทุกๆท่าน
นะครับซึ่งขณะนี้นะก็ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ
วันนี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของงานประกวดพระเครื่องนะครับที่
ในเรื่องของอุทกภัยจังหวัดเชียงราย แม้แต่ สภาพอากาศจะ
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นะครับ
ที่
ค่อยๆทยอยดีขึ้นดีขึ้น
เซ็นทรัลแอร์พอร์ตจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นะครับนะ ก็อีกสักไม่กี่วันก็คงจะเข้าสู่ปกติ
ฮอใหญ่นะครับ ก็บรรดานักนิยมพระเครื่องนักสะสมพระเครื่องก็
แต่ในเมื่ออุทกภัยผ่านไป ทิ้งไว้อะไรนะครับ ทิ้งไว้ซึ่งความเสียหาย
ก็จำนวนเยอะนะครับ
ของบ้านเรือนของบรรดา
ตรงทางฝั่งนี้ก็จะเป็น
พ่อแม่พี่น้องของเรา
ที่
มากมายก่ายกองทีเดียว
รับ
เช่น โคลนตมต่างๆหนา ถึงหัวเข่า
รับพระนะครับที่
เขาว่าอย่างนั้นนะครับ
จะ
แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเสียหายมากมายที่อยู่ด้านล่าง
ทำการประกวดนะครับก็จะมีโต๊ะ โต๊ะแล้วก็มีกำกับไว้นะครับว่าเป็นอาจารย์ที่ไหนนะครับ
ที่ขึ้นขนขึ้นไม่ทัน และเรือนบางหลัง ลอยไปกับกระแสน้ำมองดูแล้ว
นี่ก็จะเป็นน้องๆน้องๆแล้วก็บรรดา
บอกว่าหดหู่ใจมากครับถ้าดูดี
บรรดาคณะกรรมการผู้ชำนาญผู้ชำนาญต่างๆก็
นะครับนะ องค์กรต่างๆมูลนิธิต่างๆนะครับนะเขาไปช่วยกัน
คอยต้อนรับ
นะครับนะเห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจ
นะครับต้อนรับ บรรดา
นะครับแต่
ผู้นิยมพระเครื่องต่างๆนะครับ
บางเรื่อง ที่เราไม่เคยได้เห็น
ที่ส่งพระ
นะครับนั่นก็คือ
เข้าประกวดครับก็จะมี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
เป็นพระกรุนะครับพระกรุ
พระองค์ทรง
เครื่องรางเมืองเหนือยอดนิยมนะครับ
นะครับ นะ ทรงพระราชทาน ทรัพย์ส่วนตัวของท่านเกือบสามร้อยล้าน
ทางด้าน
นะครับแล้วก็ให้
เป็นห้อง ห้องโถงฮอขนาดใหญ่นะครับ
พระราชบริวารส่วนตัวของท่านมาตั้งแต่แรกๆเลย
ที่เซ็นทรัล
แรกๆเลยครับ
เซ็นทรัลแอร์พอร์ต
นะแล้วก็พระองค์ท่านก็ทรง
นะครับเซ็นทรัลแอร์พอร์ต
ขับเครื่องบินของพระองค์ไปเยี่ยมเยียนราษฎรแรกๆเลยนะครับมีรูปมาชมในโซเชียลเล็กน้อย
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็จะมีพระจำนวนมาก
นะครับแต่ไม่มีข่าวออกมานะครับบางท่านอยากจะปิดความลับ
ก็จะมีพระบูชานะครับโต๊ะที่หนึ่งพระบูชายอดนิยม
นะครับอันนี้ก็ต้อง
โต๊ะที่สองก็เป็นพระเบญจภาคีนะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการผู้ชำนาญการนะครับ
บอกกล่าวพวกเรา ที่พระองค์ได้ทรง
ก็ มาคอยต้อนรับ
พระราชทาน
แล้วก็รับพระของ
นะครับสิ่งของต่างๆนั้นนะครับแต่พวกเราสำนึกไป
นักนิยมพระเครื่องที่
ต้องทุกคนเป็นอย่างสูงนะครับ
ส่งพระเข้าประกวดนะครับอัน
ถ้าไม่รู้อย่างที่ลงครับ
นี้คือ
ขณะนี้คณะกรรมการของเรา
อาจารย์ใหญ่นะครับ ท่านสมาน
ก็ พร้อมอยู่แทบจะทุกโต๊ะแล้ว
คลองสามนะครับที่มารับพระชุดเบญจภาคีนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านจะส่งพระเข้าประกวด นะครับไม่ว่าจะเป็น
ก็ ก็จะมีพระเนื้อดินนะฮะเนื้อดิน
โต๊ะไหน ก็แล้วแต่
ยอดนิยมนะครับพระเนื้อชิน
นะครับโต๊ะไหนก็แล้วแต่ถ้าท่านจะส่งพระเข้าประกวดส่งเข้ามาได้เลย
ยอดนิยมนะครับ
นะครับโต๊ะหนึ่งก็พระบูชายอดนิยมโต๊ะที่สองก็เป็นภาคีโต๊ะที่สามเนื้อดินยอดนิยมโต๊ะที่สี่เนื้อชินยอดนิยม
วันนี้ก็มีน้องๆจาก นักศึกษานะครับมาช่วย มาช่วยงานนี้นะครับ งานนี้ก็
โต๊ะที่ห้าเนื้อผงยอดนิยมโต๊ะที่หกพระกริ่งรูปหล่อยอดนิยมโต๊ะเจ็ดเครื่องรางยอดนิยม
สมาคม ผู้นิยมพระเครื่อง พระบูชาไทยจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับ
โต๊ะแปดหลวงพ่อทวดยอดนิยม
สมาคมธุรกิจท่องเที่ยว
โต๊ะเก้าหลวงพ่อทิมพระสามได้ยอดนิยม
จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โต๊ะสิบหลวงพ่อโต๊ะวัดประดู่ชุมพียอดนิยม
ก็ ได้จัดขึ้นนะครับถือว่าเป็นงานใหญ่
โต๊ะสิบเอ็ดหลวงพ่อปานวัดบางบัวทองยอดนิยม
นะครับระดับ ประเทศนะครับ
โต๊ะสิบสองหลวงพ่อบัว โคสินารามยอดนิยมโต๊ะสิบสามคุณแม่บุญเรืองวัดอาวุธยอดนิยม
ที่ เซ็นทรัล เซ็นทรัลแอร์พอร์ต จังหวัด เชียงใหม่นะครับก็
โต๊ะสิบสี่ พระโต๊ะสิบสี่สิบห้าพระสกุลลำพูนยอดนิยมโต๊ะสิบหกสิบเจ็ดพระสกุล
ตรงนี้ก็ จะมี แผงพระนะครับที่มา
สิบหกพระเชียงใหม่ยอดนิยมโต๊ะสิบเจ็ด
วางนะฮะให้ทุกคนบูชา
พระเชียงแสนยอดนิยมโต๊ะสิบแปดพระเชียงรายยอดนิยมโต๊ะสิบเก้าพระจังหวัดแพร่ยอดนิยม
นะครับ ก็
โต๊ะยี่สิบพระจังหวัดน่านยอดนิยมโต๊ะยี่สิบเอ็ดพระจังหวัดพะเยายอดนิยมโต๊ะยี่สิบสองพระจังหวัดลำปางยอดนิยม
โอเคครับก็พามาชมบรรยากาศของงานประกวดพระเครื่องที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โต๊ะยี่สิบสามพระหลวงพ่อเกษมเขมโกยอดนิยมโต๊ะยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกพระจังหวัดจังหวัดเชียงใหม่ยอดนิยม
ก็จะมี ประมาณนี้นะครับขอบ คุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่
โต๊ะยี่สิบเจ็ดนะครับ
ติดตามรับชมนะครับ
พระ คณาจารย์เชียงหวัด
ขอบคุณมากครับ
จังหวัดเชียงใหม่สายใต้ยอดนิยมโต๊ะยี่สิบแปดพระ ลำพูนยอดนิยมชุดหนึ่งยี่สิบเก้าชุดสองโต๊ะสามสิบ